คือได้เมื่อย
เมื่อยเมื่อยเมื่อย เมื่อยหลายเมื่อยหลาย
เอามื้อนี้พี่น้องพักผ่อนมื้อนี้ไปเฮ็ดเที่ยงซอยนายพรานเพิ่นมื้อนี้ นี่เพราะว่าเฮาลงมาแต่ภูก็สิได้พักผ่อนอยู่เที่ยงเพิ่นมาแล้ว นี่เลย คนเพิ่นไปเฮ็ดเที่ยงมื้อนี้ เฮาก็เอาแห้งกันพี่น้องพวก โอ้ย เมื่อย มาเฮ็ดเที่ยงนี่ก็หลายคนอยู่ไปมื้อนี้ พวกมีเฒ่าแก่หลายเนี่ยเฒ่าแก่สิพันหลายคนอยู่เท่านั้น มีแต่เฒ่าแก่ เบื้องนั้นจะเป็นเบื้องลาวเฮาเด้อพี่น้องเด้อเบื้องนั้น เบื้องนี้เบื้องเวียดนามเบื้องพี่น้องสามัคคีกันนั่นแหละ โอ้ เอา แบกไปได้แข็งแห้งอ่ะ โอ้ย เมื่อยเนาะ มันน่าจะเกิดมาเขาบอกอย่าเกิดอย่าเกิด เกิดมามันเมื่อย โอ้ เอ้ยเท่าแก่ลายมานำมือ <laughs> เท่าแก่เข้ามาเลยเมื่อวันในสวรรค์ของกุมโลดกับเพื่อนโลดเนี่ย อันดับหนึ่งการประกวดผู้เดียวเลยเพื่อน โอ้แข็งแห้งเนาะนี่นะเมียจังบ่ปะเนาะ โอ้โห คักขนาด แต่นี่เป็นโซนพักเป็นโซนเขาลองเต็มมาเลย
แม่นาลีได้ชั่วโมง
ฮะ
อายุ40ปลายยังแจว
ยังแก้วเนาะ
แจวแบบแข็ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยความแข็งแห้งคนบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเมืองคักเด้อเนี่ย คนในเมืองกินยากจะได้สำนึงเลยโอ้ ก้อนหิน45โลแบกขึ้นภูไปฟังเซ่โอ้โห อันตรายเนาะ เป็นไง
ตาย
เฮ้ยเฮ้ยนี่คนแข็งแห้ง นี่ แข็งแห้งเลย โอ้ย เหนื่อยเนาะ เอา น่าจะเกิดมาทุกข์กันบอกเลย
มีทุกข์มีสนุก
เนาะทุกข์ไม่สนุกปนกัน โอ้ย เอาพี่น้องเฮาคนกันมาหมดบัดนี้ แต่คนกันมายังบ่ทันฮอดบอลสิเฮ็ดนะแต่ว่ายังปุ้นยังไกลถือไปต่อ ผู้เอารถไปก็เอารถไป โอ้ดูเลยยังบงเจ้าลายเนาะ โอ้จักปีเลยปลูกนี่
หลายปีแล้ว
ครับยางบงกับยางพาราตัวได้ราคาสูง
บ่จักแล้วยังโมงเขากันยังโมงเขา
<laughs> คือปลูกซะ เอามาของเจ้าเอามา
บ่นะ
10 ปลายปีแล้วทำนี้นะ
ตอนนี้หมอ ยังโมตะลองลองบ่เนี่ย
ปีเลย
ของอาลีนของอาลีน
อันนี้ได้โอ้อันนี้
ตะดองเฮานี่ของตะดองเฮาที่กับของ น้องสาวเฮานี่
กับยางพาราตัวได้
เพิ่นขายให้ตะดองเฮา
บอกกับยางพาราตัวได้ดีกว่ากันอันนี้
แต่ว่าเด้อเฮาก็ยับตัวนี้แหละดีเฮาคิดว่า
เนาะจักไฟแล้วยางพาราแล้วครับ หรือยางโบงนี่บอกนี่
อันนี้เฮา ไม้ก็ขายได้อันนี้เปลือกมันก็ขายได้
ได้
อันไหนก็ดีหมดนะ
ดูเลยเนาะดีมันเนาะ
คันนี้
แถวนี้เขาก็ปลูกทุกชนิดยางโบงกกล้วยโอ้ยสมปีนะแถวนี้เพราะว่าแถวนี้เขาบ่มีหน้าเห็ดเนาะ ง่ายซะก็เลยผู้แบกก็แบก ไปเลยบ้างหัน
เอาไปต่อบัดนี้เนาะไปต่อแล้ว
แบกไปต่อได้ป่ะเนี่ย
นี่ละมันนี่ละ
โยโย่แหวะแปะแหวะ ไป
เจ็ดแปดมาเจ็ดแปดนั่นแหละ
ลง5 คูณ 10เอา
เห็ดเทียงพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าตัดไม้ทำลายป่าดอกเห็ดเทียงอันนี้
แม่ครับว่าเราลวงเนี่ยเจ้า
นั่นลวงไง
ตอนนี้เอาลวงเดียว จานไหนแม่หกแปะ แม่หกไม่น่าแปะ
โอ้มื้อนี้สามัคคีมื้อนี้พักผ่อนไหมเนาะ
มือพักผ่อน
มาซอยพี่น้อง
พี่น้อง
เถอะนาเราไปซอยเจ้าอีกมื้อนี้จะมาซอยลาวมันแต่ว่า
แม่นละ
ช่วยเนี่ยก็ได้
ตัวหน้าช่วยแล้ว
จะช่วยเรื่องก็ตักเอาช่วย
ตัวได้สิ่งบ่ดีกับป้าเนาะ
แม่น
อย่าเก็บมาใส่ได้
ก็ตา
ทิ้งไปเลยตัวได้บ่ดีเอามาใส่เอาตัวเดียวดีๆเข้ามามันบ่เลย
ฮะ
ตัวได้บ่ดีป้าเด้อ อย่าให้ใช้เด็ดขาด
ยันว่าเจ้าอยากนำใส่
โอ้ยผมเอาได้ขอได้หมดสมัยแล้ว
เด้ไปทานลงจ
โอ้
เนี่ยเปลือกก็ได้ยังแค่ยังปลาต่างๆก็ได้
จองที่ไหน เราจำตัวนั้นเราจำตัวนี้แล้ว
นั่นแล้วเนาะ
อันชวนได้นะได้
เนี่ย
ก่อน
เขานั่งตัวหมอบใช่ไหมว่าไปยืนน่ะ
ตามลังเลยว่าแกช่วยอัน
ยังไกลบ่
สิต้มไก่ นี่ก็
เอาพี่น้องนี่ก็
เราก่อน
เป็นการขอบดังหน่อยเท่านี้เจ้าที่เจ้าท่านนี่ก็ได้ อยู่ไสก็คือกันหมด
ยังก็ได้ยังไง แห่งดื้อ
เข้ามา
ฮะพี่พัดนะ
จำเอา
แล้วก็จอดแล้วก็จอดเลย
สาวโทษเหรอ
เก็บพันล้านบ่
ให้มันลง
ฮะ
ให้ลง
ชุบลงผู้ หมดไกลบ่
โล
ตัวนี้นอกพี่
ก็เอาเยอะเลยเจ้าได้
เอา
ให้
เฮ้ย
โอ้ย
สองคนก็ได้ทำนี่
ย่อน่ะ เอาเจ้าจกมักสำได้
ให้เปี้ยเลย
มักได้มัน
ไป ไปออมา
ไปเป๊ะ
จ่าย
ดีเจ้
เลย
ไปออเลย
เอา
ย่อ
เอามา
ย่อกันพุ่นเลยไปใต้พุ่น เอาไปพุ่นนะ ไปพุ่นเป็ด
มากะและขมุยวนขมุเดียวมีพลังอังเกตเจกินเจ้าเนี่ยจังแค
ไม่มัดเนาะ
ชูเวียนเจ้าเนี่ยขมุจังไหนกินแหละเกปะกนะเลือกกันไหนไหนคือตะลงตะใช้ตะโตตะเลี้ยญาจารแต่จาตัวญาปะกนะเลือกกันไหนเอ้ย เงือกงงตูเบาละยังจ้องเอ้ยเจ้าละก็โรเนี่ยเอ้ยมาจังยังกระแตยังไอ้นะไว้เกญาจาช่วยงวดบลังไหนเกไหนก็ตะลงตะใช้ก็จงชูนำช่วยนะยังกำกูนมูลหื้น มูลที่ตานมาหายวนเลี้ยงวิพลังเจ็ดกินยวนเลี้ยงเจ้านี่ตะกอตะไหนเลยมันญาจาญาปะกนะเลือกกันไหนจะแต่ตัวชวด เกอาจารย์ช่วยงวดบลังให้เกจงชูยันกำกูนมูลหื้นเกตะลงให้ใช้เยอะตรงมัดกัดในตึงนนะเลือกให้
เปียจุนแชน
โก้ ได้แต่รอบปอนตีจ้ารูเนี่ยนะระมาก็โรตะเนี่ยแม่ตัวเลยเนี่ยจ้าจะใช้กลูรูเปลี่ยน
ชันเลือกชัน
จ้าไว้จ้าแต่เปลือกจ้าว่าเปลี่ยนมันเนี่ยมันอะไรคือตาเออปลาปลาเออว่าเลยคืออาจารย์นายชายลายไปตะเนี่ยแม่ตัวจ้าเนี่ยลู จอจังใจไอ้ลองไอ้คือจอจ้าช่วยว่าใช้เกลือจ้าจะลู่เนี่ยนะกระได้ก็รู้ตรงเนี่ยแม่ตัวมาคือจ้าชุดมัดกูดึงยุดยืงกูหยุดจ้าลู่ ดูจ้าว่าแล้วก็จ้าจะคุมครักหักษาตอนจังหวัดกัดนายตึง ที่ยันหอบปะหัวลอยเวทมันนำช่วยเดินบนช่วยจ้าช่วยไว้ปลาเบิ้ลเบิ้ลอะไรเดินลีกจ้าลีกันไหนจ้าช่วยงวดลังไว้กี่เนี่ยนะกระไดเนี่ยกินไก่ก้อนอันกาได้ไหนตอนจังหวัดกัดนายตึงให้ตาอันเบิ้ลลีกันกี่จ้าจะยันกำกูหมดจ้ารู้เนี่ยนะกระได เนี่ยโก้โก้โก้กำเบิ้ลกำเบิ้ลขอบใจขอบใจเด้อ
ยงเปิดตะนูนเลย มุดตะนูนเลย ทิศนอกกระเบื้องเฮา
ง่วงของแท้เนี่ย
โอ้พริงามเว้ยงามเลย งามเลย
ง
งามมาพี่
ต้มงามเนาะมันเป็นน้ำเสาตัวเสาแกนโพด
ปา
ไรเสานะ เอาพี่น้องฮักกระตั้งกายอยากสำเร็จเลยบัดนี้ก็บ่แล้วง่ายเนาะคำพูดจังแล้วพอแห้ง
คำแล้วบุญง่ายเลย
พอแห้งเนาะ
ซ้ำเฮือนเลย
เสมอแล้วตูบเลย โอ้
ทำไมได้มาได้ลานเนี่ยลามาไหน
พูดเมืองเวียดนามเลยพี่น้อง
โจ้ยที่ปรักแค่ขับมากันเนี่ย ยังรุด
นี่เขาเบิ่งอยู่นอกนี่ก็ได้
เอาพี่น้องเฮ็ดได้ครึ่งหนึงเลยมันแดด <coughs> มันแดดก็เลยพักผ่อนก่อน เพิ่นเขาเฮ็ดกินขัดทาอยู่เที่ยงหมดแล้ว
น้ำมันใครเนี่ยกินเนี่ย
จะจอนกินอะไร
อันก็
บ่ไหวเนาะแดดๆเนาะ โอ้ไปเว้นกระเทียงผ่านะโอ้ย บ่ไหว แค่นี้จะให้แต่สวดมัดได้ก็เฮ็ดสวดมันเต็มมันเลย นี่นะ มื้อนี้มาซอยนายพรานเนาะเพิ่นมันตั้งเที่ยงใหม่ เอาเนาะ ตัว เบิ่งไปดอกเบิ่งเวียดใกล้ๆแล้วนี่ ผู้ใดมีผู้สาวเวียดก็ง่ายเรื่องหมาเนาะ โทษไหม
นั่นแหละเขาดอยแหละ
ฮะ
อ่ะเฮ้ยไอ้กึ่งเดี๋ยวแก
อ๋อตัวนั้น
ผักเสียน
บรดาพักเจ้าผักเทียน เลียดะผักเทียน
ผักเสียนกับ
บรดาพักเจ้า
ผักเสียนคือกัน
มันเมียนมันเมียน
มัน
มันมันเมียน
มัน
มันมันเนี่ย
จำเสียมันมัน
มันมันกี่ชีโป้งไหนกี่ชีน่ะ
จังกี้
ชีไหนแต่จ้าเนี่ย
เมียน
กากรไปก่อน
เมียนละกูเอ้ย ที่ชีโป้งไหนชีไหน
ไอ้นี่ว่ามันอะไรเนี่ย
ในอะไรมันเมียนไอ้นี่มันเพาะ
เลือก
ไม่เลยอ่ะโอ้ตากระเบิดไหนเลย
นั่งดับเราทาง
มันชวนเอา
อะไรจะเตียวเลย
คักเนาะ
เป็นเราเมืองนอกนะเราต้มคักกันนี่นะ
เราจะต้มเหรอเราต้มเอง
เราเผาต้มเอง
โอ้สายลมเนาะ เล็กเลยรอเลย
เจียวนี่ช่วย
เอาโอเคดอกพี่น้องเอ้ย คนเฮาเนี่ยเกิดมากครับเฮ็ดแหน่กินแหน่ไปแหน่นั่งแหน่นอนแหน่ตื่นแหน่มันคู่กัน
เบอร์ได้ตะเลิกกระเบินได้ เลิกมาทำไมกัน จอบเลยตัวบูยูได้มือในตะชูตะปอนเลยก็ปอนบันบนชวนคุณนะ
ไปเล็กก็ตะเบิกอะไรก็ตะ
ตาโชว์ก็ยังมาใหม่
อ่ะแม่มาด้วยกัน แม่มากันก่อน
ย้อนกันคือตะเปะเลย
ตะเฉาเลยและอาจารย์ก็คือแป้งดอกตั้งใน
โอ้ ฮะ ลองดูลองดู การเย็นเบียร์น้ำโอ้ บ่ว่ากันเนาะ
ให้สอนดิเนาะกินก็ให้สอน
นี่เลยชาวดงเข้าป่า ให้เทวดากินคือกันเนาะ
เพิ่นกินน้ำเด้อ
แต่ตอกแต้มเยอะรู้เด็กใคร
ใกล้ๆนี่ก็ได้นะนี่
บ่ให้
นี่
แม่ป้าตังว่าใครรู้เนี่ย
บัญชนแล้ว แบบนั้น บุญแห้งแล้ว
โอ้ก็มีของแท้มานำมันเลย
นี่กิน มีแห้ง จับอีกกอกเตากระดับ
เนาะ
บ่สดเลยบ่มีแห้งนะ
ยอดมันตัว
อ๋อ
บีทางดอกมันจุมันโนจ้ามาบี
เอาอีก
ว่ามาตัวจานมือตาปกี้ชัก
เอาโอเค
เอาลองซอยมันดูเลย
แล้วคือสิขักเนาะ
เอาท่องมาเกาะนี่ไปเกาะนี่สิไป น่าจะลอง
โอ้ของแข็งเบิดเอาไปเราได้ผม
เด้อสดๆร้อนๆเด้อนี่ โอ้ผู้มักแล้วกินกับเขา
อยากกระบังซื้อเนาะ
ใหญ่โพด
เอาสองคนเลย
เอา
โอ้ยฮ้อนเลย ร้อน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  เด้
โอ้ยมันตกคักรสชาติ
เอา
มันหยาดไปเห็นดอก
โอ้ยพยายามจะไปอยู่ใส่ละ เจอตั้งเยอะอยู่ให้เจ้าตั้งน้ำเจอ
ไหน
หยาบ
อย่าบอกโอ้ย
Cho ăn coi.
เท้า
หยาบอ่ะ ตัดเคียงมาซอยที่
ไปจอบไอ้ลำดับ
ไม่โล
ประหยัดกินประหยัดเฉย
หลายๆนะ
กินคือวันนอกวันหน้าแล้ว
ใหญ่ใหญ่เลย
แม่ปลา
โทษผู้สาวปะ
เจาะดาวนี่
ใจจุดรักร่อง
เออเนาะปลาแพ้กันแก
ไงเรามา
มาทางคือตัดกินแจวแช่
มาแต่เวียดมาแต่แขกแล้ว
โอ้เจียวเพียเลยบ่เจียวมักเพชรบ่เจียวเพียเนาะ
เพชรเบ็ดมากันเลงจะอัง
แห้งเร่ง
มาสลัดกินขี้เนาะ
เวียดเบาเราอัน
ก็แหละเนี่ยตัวจ้าเนี่ยจ้าเลย
เออโอ้แม่ครัวบ่กินเขาแล้วเขาเนาะ
อ้าวให้กูเบียร์เอา
เอาแม่แม่
เตียว
เอาทำไมอ่ะ
หาดีไม่แห้งเนาะตาโซนาเนาะบ่ได้เนาะตาโซนาพี่เล็กจังเนาะ
เลยเลย
แข็ง
โอ้เดียว
นี่ครับ
โอ้ยหยาบดิ
นับนับครับ
หยาบให้หยาบให้
แล้วไม่จ้างบัตรมึงเด้อ
ใคร
ใส่อยู่ลงกัน
เข้มเกลือเข้มเกลือตัวนี้
เนาะ
เข้มเกลือ
มาเจ้าดูเหมือนเดียวเลย
พี่กายเดี๋ยวจะต้นเดี๋ยวจะตั้นเงินมันเจ้า
ได้อยู่ชาวปลายชาวห้า ชาวห้าล้าน
โลนึงเท่าไหร่โลนึงอยู่เพิ่น
โล1,500เราขายโล1,500
ปัญหาเงินดง
1,500ไกลเจ้า1,500 1,600
ใกล้ๆได้ไปดอกปลูกมันแล้วความเวียดนามใกล้ๆแล้วนี่เดี๋ยวก็เห็นนี่
นี่ได้ปีกไก่
นี่หรือเปล่า
ยังกระเด็นอันนี้ครับเปิดไปเรื่อยๆนะ
อ่านมองแล้วเปิดไหมเลย เราปิดเครื่องมองแล้วเปิดนะ อ่านเลย อ่านมองแล้วเปิดดู
เปิดยังจะพดตกฟ้าฟ้าอยู่บ้านเราเปิดได้บ่ บ่มคึมอยู่นี่
อันนี้หมูพัดบ่เป็นหมูลอยบ่ ดูนั่นในเจ้ามากกูมือได้บ่
บ่ได้
บ่ไหวเนาะ
ตัวนึง
ใครแน่ เข้าแล้วครับ สืบต่ออีกว่ายังบ่ทันแล้วพูด เนาะ ไป เดี๋ยวเอากินข้าวก่อนเที่ยงตัวนึง แต่ยังอยู่โพ สืบอีกไปน้องแต่ว่าแดดให้เลยพูดโอ้ย
ปาดนี่เนาะ นี่บ่
ตามสร้างเลย
นี่เนาะ
แม่นเก่งโชว์
เอาหาฮอดขั้นตอนหนึ่งเพราะว่ามันแดดอะไรพวก มันแดดก็เลยบ่ไหวพักผ่อนแต่ละเตือนบ่จะน้อยก็ พักบ่แล้วเด้อมื้อนี้เนาะ พักผ่อน มืดมือพี่น้องเนื่องจากว่ามันแดด ฮักแล้วก็เฮาสิเอ็นปูเนี่ย โอ้เจ้าของเที่ยงเพิ่นก็ได้ สบายเฮามาแต่หากินเบิ่งโพก็ลงมาพักผ่อนได้แล้วเนาะ สบายเห็นบ่เฮาเฮ็ดไว้
ไม่ข้าวแล้วเอาหมดเลย ตัวไหนชื่อเก็บมาลงใส่เลย ตัวไหนชื่อเก็บมาลง
เอาแล้วนี่ได้บ่ใส่บ่สังกะสีตัวนี้
เขา
มันบ่งาม
มันบ่งาม
เอาตัวใหม่อีกแล้วเลย <laughs> จะได้ว่ามื้ออื่นสืบต่อเนาะ <laughs> นายพรานเพิ่นว่าสังกะสีเก่าบ่คักเพิ่นว่าต้องเอาตัวใหม่ๆโอ้ เขานั่งง่วงเลยสุดยอด
คนเลยก็คือทำ
โอ้ยไม้แล้วของเจ้านี่เด้อ ไม้ละมันเนี่ยโอ้ ถามนายพรานเฮาผู้หนึงเว้าเพิ่นนั่งเพิ่นเว้าว่าดีแล้วบ่แล้วมื้อนี้เพิ่นว่ามื้ออื่นพอได้มาสืบต่อก็ได้กินเขาได้กินงัวเผาทอเพิ่นว่า <laughs> เนาะเป็นได้สั่นยังบ่ทันแล้วเด้อพี่น้องยังผู้ยังอยู่ เพราะว่ามันแดดมื้อนี้เนาะแดดแห้งนี่เหรอ เขาใหม่ๆจะกระทบ สุดยอดเห็นบ่ มันตอนนั้นแหละเนี่ยมีมันติ
เขาบอกเก่งไม่เพชรเมาแล้วจะไปเพื่อนเท่านั้นเพชรเมา
ไป
ไปอะไรเพื่อน เขาเอามา
ข้างมันเตะ
โอ้ย
ยังนะตัวนั้นยังนะ
โอ้ยขาแล้ว
ยังค่อยๆให้มันเย็นก่อนล่ะ
สุดยอดมีบนตี
โอ้
มาแม่เลย กินมาจากอะไร
คักเลยสุดยอดเลย
เนี่ยมันเลยเอาทุบ
มากูมาเลย
เอามาคือ
ปากก็เบียร์ มาเด้อมาเด้อสังสรรค์เฮ็ดเที่ยงหน้ายำทันแล้วมื้ออื่นแล้ว
ฮ้อนบ่ ทุบ
เฮ็ด โอ้ย
ทั้งจมทั้งนั้น
โอ้
เอามัน
เนาะ
สุดยอดแล้ว
ลำรวยจะดีไปแห้ง
ไก่เวียดก็ต้องกินเบียร์เวียดเนาะ
แม่นแล้ว
โอ้ดีใจแล้วมื้อนี้เนาะแล้วครึ่งนึงเด้หางมื้ออื่นสืบต่อบ่มื้ออื่นนี่
สืบต่อได้มือ
สืบต่อสืบต่อ
ขอบใจลงนาเลยที่หลายคนยันว่าเจ้าลืมเด้
จื้อได้ทีมงานนี้เลย
6 โมงคือเก่า
อย่าปะอยู่ทีมกันเลย
6 โมงคือเก่าเนาะ
จักรสมัยเอ้ยจักรนังเข้ม
เฮ้เอา
นางเข้ม
พ่อปะนี่
บักซ้อน
เป๊ะมันตามอยู่ก็ดอนเนาะ
มันกินเจอบักตัวเอง
มาเงินเจ๊ก็
อัดดูนี่ก็ตามนั่น
ได้คืออยู่บ่
ปลายนา
คืออยู่คน
เนาะ
ตัว คนเราซุ่มเราคนแมว
คือเนาะ
คนแมวเขาอยู่นี่ได้เขา
ยังบ่แล้วก็เว้าเลยพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นสืบต่ออีก เอ้ยกินแล้วทีมงานเฮาก็พากันเมื่อมดเบี้ยผู้ละป้องมันก็ยิ้มเป้ยนี่คำเติบเลยก็ได้ ไปมาหาลูกหาเมียอีกบาทนี่
นายใหญ่เมาแล้ว
เห็นได้ฉัน
หลังเมาแล้ว
ไปผู้ใดรู้จักทางย่างก่อน
มาเด้อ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 
อันพวกเฮาเฮ็ดเที่ยงไว้ในสำบายได้พี่น้องเวลามาแต่หากินอยู่ผู้ลงมานี้ผู้ใดเมื่อยพักผ่อนในนี้นี่บ่ได้ยากเนาะ
ไม่เล่นสั่งเตอชู
เออมา
ได้
เมื่อเลย
เมื่อนะบ่
ตอนนั้นเมื่อบ่บ่นั้นบ่
อายุกลับเลย
เมื่ออะไร
ต้นที่เมื่อเนาะ
เมื่อ
มาใหม่
มาเนาะ
คนเก่าบ่
เจาะสีมองมันไม่บายสีออกแห้ง
เอาไว้ที่ไหน
ไป
บ่ญาติบ่ครับได้ดิ
โอ้ยโทรศัพท์เด้อไฟลืมเด้อบอกเด้อ กลับไปเอา
มกไผ่ดกลีรอเนาะ โอ้มาอย่างนี้
ไทยนี่เรื่องนี้ฮะตาคืนนี้
เอากินแล้วพากันกลับยังบ่แล้วเนาะ มื้อนี้บ่แม่นง่ายหนึงมันแดดแน่ นี่ค่ำเติบ ตอนนี้5 เซ่ประมาณ1 กิโลหรือ2 กิโลแล้วจังหอน